แม่ซ่อนนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมได้ของมาอีกแล้วค่ะ เป็นของจากร้าน seiyashop.com นะคะ ส่งมาให้แม่กับเฌอแตมนะ ขอบคุณนะคะ มาแกะกันเลยดีกว่า อยากรู้ไหมอะไร อยากรู้ไหมอะไร อืมอืม อุ๊ยเฌอแตม
เนี่ย
ขอขอดูหน่อยค่ะพูดอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งแย่ขอดูหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะ
เออ น่ารักมากเลย
ยายอ่ะ
น้องแก้มยิ้มตัวใหญ่มาก
ตะกิ้วก็ก็มีนะ
เออ
ว่าตะกิ้ว ตะกิ้วอ่ะ
หรอแม่ยังไม่ได้ดูเลยเหรอคะพี่เด็กจิ๋วมีเหรอคะ
มี
แม่ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเฌอแตมเฌอแตมไปดูน้องพลีมาค่ะ แก้มยิ้มร้องเพลงได้แค่เคาะเขาก็รู้ว่าอยากให้ร้องเพลงอย่าลืมตั้งชื่อให้น้องแก้มยิ้มด้วยนะนี่จากร้าน seiyashop.com นะคะฝากมาขอบคุณมากค่ะ มาแกะดูดีกว่า น่ารักมากเลยอ่ะ นี่มี เฮ้ย มีเขาจะมีที่เสียบเอ๊ะที่กันถ่านมาใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ดึงที่กันถ่านก็น่าจะเล่นได้แล้ว
เอ๊ะ
ดึงออกมาจึ๊บ ไปดูสิ อย่ากัดฟัน เอามานี่สิ น่ารักมากเลยค่ะสีส้มโบสีเหลืองนะแก้มสีชมพูตาวิงวิงด้วยนะตา
ไหนไหนปากกา
ตาสีดำนะคะ แม่ซ่อนนิดนึง จุ๊บจุ๊บเหรอ จุ๊บจุ๊บเหรอคะ
โอโอบอย
อุ้ยโบหลุดจริงด้วยมันนี่ อันนี้ก็แก้มยิ้มตัวเล็กของเฌอแตมนะคะ ที่แม่ทำไว้ให้นะ นี่ก็คือแก้มยิ้มตัวใหญ่ มีมีเพื่อนแล้ว น่ารักจังเลย ร้องเพลงใหญ่เลย มีไฟแวบๆด้วยค่ะ ร้องเพลงแล้วก็มีไฟ โอเค จบแล้วนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยนะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายป่ะ
บ๊ายบาย นี่แง่ขอ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ